มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบ สิบสามเนาะ จำวันเดือนปีไม่ค่อยจะได้แล้วแก่แล้ว เช้านี้ก็อากาศสดชื่นดี ญาติโยมก็พากันมาเข้าวัดทำบุญกันเยอะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ในประเทศของเรา มีโอกาสก็ได้ทำบุญให้ทานถวายทานมีศรัทธา เชื่อมั่น ในพระรัตนตรัยแล้วก็ฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน อันนี้มีเป็นพื้นฐาน มาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตื่นขึ้นมาก็รีบอยากจะทำบุญอยากจะให้ทาน เป็นกิจวัตร อยากทำบุญใส่บาตรตักบาตรอยากทำบุญให้ทานกับพระคุณเจ้า ก็ได้พากันมา ตามหลักของความเป็นจริงแล้ว เราพยายามทำตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบความเสียสละ รู้จักวิเคราะห์พิจารณาอะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอะไรคือใจ อะไรคืออาการของความคิดอาการของขันธ์ห้า มีกันทุกคน ถ้าเรารู้จักจำแนกแจกแจงรู้จักเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเรา ทั้งพระทั้งโยมทั้งชีพระเราก็เยอะ ชีเราก็เยอะ ลูกเณรมาบวชใหม่ก็มีหลายคน พยายามพิจารณา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลานี้พิจารณาปฏิสังขายโย กะประมาณในการขบฉันของตัวเรา กายเกิดความหิวหรือว่าใจเกิดความอยากอันนี้มีกันทุกคน เราต้องพิจารณาดูอันนี้กายนี่จะเกิดความหิวเพราะว่ากายก็ต้องการอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ส่วนใจ นั้นจะเกิดความอยาก ยิ่งกายหิวเท่าไหร่ใจก็เกิดความอยากรุนแรง เราพยายามควบคุมรู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักสังเกตรู้จักวิเคราะห์ อบรมใจเจริญสติปัญญาเข้าไปอบรมใจของตัวเราเองชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล จนใจยอมรับความเป็นจริงใจคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามที่พูดกันเยอะๆที่ได้ยินได้ฟังกัน ในขันธ์ห้าได้มีอะไรบ้างที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ทำไมท่านถึงว่าเป็นกองเป็นขันธ์ กอง กองรูปคือกองร่างกาย ตัวกองวิญญาณก็คือตัวใจ ความคิดอารมณ์ต่างๆบวกกันเข้ารวมกันเข้าเป็นห้ากอง ท่านให้เจริญสติลงที่กายของเราแล้วก็หัดสังเกตจนใจของเราแยกออกจากขันธ์ห้า มองเห็นเป็นสามส่วน ตามดูอีกให้ใจรับรู้อีกว่า เป็นส่วนในบ้างบางทีก็เป็นเรื่องอดีตเขาเรียกว่ากองของสัญญากองสังขารกองวิญญาณกองรูป กอง วิญญาณก็กองใจของเรา แต่จะไปมองด้วยตาเนื้อมองไม่เห็น เราต้องฝึกเจริญสติเข้าไป อบรมใจของตัวเราเองชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เรามีความขยันหมั่นเพียรอยู่ระดับไหนเรามีความเสียสละอยู่ระดับไหน เรามีการฝักใฝ่มีการสนใจใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนใจของเรามีพรหมวิหารมีความเมตตา มองโลกในทางที่ดีคิดดี ความคิดเกิดจากส่วนไหนเกิดจากส่วนใจหรือว่าส่วนปัญญา แม้แต่ส่วนปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาถ้าเป็นอกุศลเราก็ต้องให้ดับอีก ให้อยู่ในกองกุศลเอาไว้ ในหลักธรรมจริงๆไม่มีอะไร แต่ความมีความเป็นนี่ใจหลงมาตั้งนาน หลงมาเกิดตั้งแต่ความเกิดก็ปิดกั้นตัวใจเอาไว้ หลงมาเกิดอยู่ในภพมาสร้างภพมนุษย์ แล้วก็มายึดติด แล้วก็กายเนื้อแตกดับก็ ขึ้นอยู่กับวิบากของกรรม กรรมกุศลกรรมหรือว่าอกุศลกรรมที่เราสร้างมา ในหลักธรรมแล้วท่านให้ละให้หมด แล้วก็ยังกุศลให้เกิดขึ้นแต่ไม่ยึดอยู่เหนืออยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือกรรมกรรมในกายของเราคือเรื่องของขันธ์ห้าก็เรียกว่าตัวกรรม ถ้าเราแยกแยะได้ตามดูได้ละได้ขันธ์ห้า ก็ตามไม่ทันก็เหลือตั้งแต่ส่วนรูปกรรมกับตัววิญญาณหรือว่าตัวใจ ถ้าเราศึกษาดีๆจะเห็นอะไรดีๆเยอะ พยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ ตามแนวทางของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้า ท่านค้นพบมานานหลายร้อยหลายพันปี ความจริงสัจธรรมยังอยู่ยังมีอยู่ ธรรมกับโลกก็ยังมีอยู่รูปกับนามก็ยังมีอยู่ วันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามี ภพหน้ามีคำว่าภพชาติตอนนี้เราอยู่ในภพมนุษย์อยู่ในชาติมนุษย์ ซึ่งก็เกิดมาแล้วความเกิดนั่นแหละคือความหลงอันลุ่มลึก ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด ทีนี้การได้เกิดมาแล้วท่านก็ให้เจริญสติลงที่กายจำแนกแจกแจงจนกว่ากำลังสติของเรา จะมีความเข้มแข็งกล้าหาญ ใจอยู่ในโอวาทของปัญญาของเราชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลไม่ใช่ว่าปฏิบัติแบบงมงาย เราต้องปฏิบัติ ให้รู้แจ้งเห็นจริงชี้เหตุชี้ผลได้เหตุผลทางด้านรูปธรรมก็มี เหตุผลทางด้านนามธรรมก็มี สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด ท่านชี้ลงที่ต้นเหตุ แล้วก็ถอนรากถอนโคนไม่ให้เกิดอีกนู่นไม่ต้องกลับมาเกิด ตราบใดที่ยังเกิดอยู่ก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญเอาไว้ จิตใจของคนนี้ แต่ละวันความเกิดทางด้านรูปกายนี่ก็เกิดมาตั้งหลายปี ทีนี้เกิดทางด้านจิตใจ เกิดทางด้านจิตใจนี่ตั้งแต่เช้ามาเกิดสักกี่เรื่อง เหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดจากใจโดยตรงเราก็พยายามเจริญสติเข้าไปศึกษาเข้าไปค้นคว้า ถึงเกิดก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้รู้จักการให้ทาน การให้ทานการอนุเคราะห์การช่วยเหลือ ทานระดับสมมุติทานระดับวิมุตติทานอารมณ์ทานความคิดทานกิเลสทานวัตถุสิ่งของต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุด การเจริญสติของเราก็มีการวิเคราะห์ของเราก็มี แล้วก็พยายามทำความเข้าใจให้ปรากฏให้กระจ่างเกิดขึ้นที่ใจของเรา ตามแนวทางของพระพุทธองค์มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันการเกิดมาทางกายเนื้อเราก็เกิดมาแล้วซึ่งเรียกว่าภพมนุษย์ทีนี้การเกิดทางด้านจิตวิญญาณล่ะทั้งเกิดด้วยทั้งยึดด้วยทั้งหลงด้วยเราก็มาค่อยขัดค่อยคลายค่อยเอาออกจนใจของเราอยู่ในความบริสุทธิ์นั่นแหละคือบุญที่แท้จริง ไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ดับความเกิดให้สั้นลงสั้นลงจนไม่เกิด จนเกิดตั้งแต่สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาไปทำหน้าที่แทนเพื่อยังประโยชน์ให้กับโลกประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าถ้าเราเดินให้ถูกที่ถูกทางเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้เอง อ่ะว่ากันตั้งใจรับพรกัน